พ่อคะ เราเอาเงินนี้ไปซื้อ iPad ได้ไหมคะ หนูอยากใช้เรียนจริงๆนะพ่อ
ไม่ได้ลูกเงินเนี่ยมันไม่ใช่ของเราเราต้องไปคืนเจ้าของเขาเดี๋ยวพ่อจะไปแจ้งความแล้วก็เดี๋ยวจะไปตามหาเจ้าของเขาเองลูก
พ่อ แต่ว่าหนูอยากได้จริงๆนะคะ พ่อคะ
ว่าไงลูก
คือหนูอยากได้ iPad สักเครื่องไว้ใช้เรียนนะคะ พ่อซื้อให้หนูได้ไหมคะ
เอ๋ย บ้านเราเนี่ย ไม่ได้มีเงินพอที่จะซื้อของแบบนั้นหรอกนะลูก เนี่ย บ้านก็ยังต้องเช่าเขาอยู่เลยลูก ดูสิ โทรศัพท์พ่อเนี่ยก็ยังเป็นรุ่นเก่าอยู่เลย พ่อก็ยังต้องทนใช้เลยลูก ยังไง เอ๋ยอดทนยืมเพื่อนใช้ก่อนนะลูกนะ
ค่ะ
ฟังพ่อนะลูกนะ ถ้าเอ๋ยตั้งใจเรียนหนังสือให้เก่งๆแล้วก็ได้งานทำดีๆเนี่ย แล้วก็ต้องเป็นคนซื่อสัตย์ด้วยนะ พ่อเชื่อว่าสักวันเนี่ยเอ๋ยจะต้องได้ในสิ่งที่เอ๋ยอยากได้แน่นอนลูก เชื่อพ่อนะลูกนะ
ค่ะ
ทำการบ้านต่อนะเดี๋ยวไม่เสร็จ อ้าวกลับมาแล้วเหรอลูก อันนี้เป็นอะไรอะทำไมหน้าบึ้งเชียว
ก็วันนี้พ่อที่โรงเรียนนะคะครูให้หาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตแล้วหนูอ่ะไม่มีทั้งโทรศัพท์ทั้ง iPad ที่จะหาข้อมูลเลยพ่อ พ่อคะทำไมเพื่อนเขามีของดีๆกันน่ะแล้วทำไมหนูไม่มีอย่างเขาบ้างอะคะ
เอ๋ยลูก คนเราเนี่ยนะเกิดมาเนี่ยมันมีไม่เท่ากันหรอกนะลูก แต่พ่อเชื่อนะ ว่าถ้าเราเป็นคนดีทำแต่สิ่งดีๆสักวันหนึ่งเนี่ยเราจะได้สิ่งดีๆตอบแทนนะลูก
ก็เอ๋ยอยากมีแบบเขาบ้างนี่คะทำไมพ่อไม่เข้าใจเอ๋ยเลยอะ
เอ๋ย เอ๋ยลูก
ซองอะไรอะ โห เงินทั้งนั้นเลย พ่อคะพ่อ
อ้าวลูกกลับมาแล้วเหรอมากินข้าวมาลูกมา
พ่อคะ หนูเจอซองเนี้ยตกเอาไว้อะใครทำหล่นไว้ก็ไม่รู้ ข้างในมีเงินเต็มเลยนะพ่อ
โห เงินเยอะแยะเลยลูก
พ่อคะ เราเอาเงินนี้ไปซื้อ iPad ได้ไหมคะ หนูอยากใช้เรียนจริงๆนะพ่อ
ไม่ได้ลูกเงินเนี่ยมันไม่ใช่ของเราเราต้องไปคืนเจ้าของเขาเดี๋ยวพ่อจะไปแจ้งความแล้วก็เดี๋ยวจะไปตามหาเจ้าของเขาเองลูก
พ่อ แต่ว่าหนูอยากได้จริงๆนะคะ นะพ่อนะ
เอ๋ยพ่อเคยบอกแล้วไงลูกว่าเราต้องเป็นคนดีในเมื่อของสิ่งนี้มันไม่ใช่ของเราเราก็ต้องไปคืนเจ้าของเขา เอ๋ยลองคิดดูนะลูกว่าถ้าลูกทำของหายเนี่ยลูกจะกังวลใจแค่ไหนและพ่อก็เชื่อนะว่าเจ้าของเงินเนี่ยเขาก็กำลังกังวลใจอยู่ลูก
โหหายไปไหนวะ
เออคุณครับ คุณหาอะไรอยู่หรือเปล่าครับ
พอดีคุณพอจะเห็นไหมครับพอดีผมทำซองสีน้ำตาลนะครับขนาดขนาดเนี้ยทำหล่นไว้อยู่แถวเนี้ยฮะไม่รู้มันหายไปไหนอะฮะ
ซองสีน้ำตาลเหรอครับ
ใช่ครับและในนั้นนะฮะมีเงินของผมอยู่ประมาณห้าแสนบาทพร้อมกับบัตรประชาชนผมจะไปทำธุระที่ธนาคารเนี่ยถ้าผมทำหายนี่แย่แน่เลยครับ
ใช่ซองนี้หรือเปล่าครับ
ใช่ครับคุณเก็บได้เหรอครับ
อ๋อไม่ใช่ผมหรอกครับพอดีลูกสาวผมเก็บได้ก็เลยเอามาให้ผมนี่แหละครับ
อ๋อ
แล้วนี่ผมกำลังจะเอาไปให้ตำรวจโชคดีที่มาเจอคุณซะก่อน
ขอบคุณมากๆเลยครับนี่ครับบัตรประชาชนผม
ครับ
ขอบคุณมากจริงๆเลยครับ เอาอย่างนี้แล้วกันนะครับเอ่อเพื่อเป็นการตอบแทน อันนี้เป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆครับ
โหคุณไม่เป็นไรหรอกครับเงินตั้งเยอะตั้งแยะไม่ต้องให้ผมก็ได้ครับ
เอาไปเถอะครับก็ผมพอใจที่จะให้นี่ครับดีกว่าผมต้องเงินหายไปทั้งซองแบบนี้ถ้าคุณไม่ได้เป็นคนเก็บได้
มันจะดีเหรอครับ
เอาไปเถอะครับ
งั้นก็ ขอบคุณมากนะครับ
ไว้มีโอกาสแล้วยังไงพบกันนะฮะ ขอบคุณมากจริงๆ
ครับผม
งั้นผมขอตัวนะครับ
ครับ เอ๋ยลูก ดูซิว่าพ่อมีอะไรมาให้
อะไรคะ
อืม อยากรู้ไหมว่าพ่อเอาอะไรมาให้ อ่ะพ่อให้
นี่มัน iPad นี่คะ พ่อซื้อมาให้หนูเหรอคะ
ใช่ลูก
อุ้ยขอบคุณนะคะพ่อ หนูจะได้เอาไว้ใช้เรียนหนังสือแล้ว ว่าแต่พ่อไม่ได้เอาเงินไปคืนเขาเหรอคะ
เงินนั่นน่ะเหรอลูกพ่อหาเจ้าของเจอแล้วแล้วก็คืนเข้าไปเรียบร้อยแล้วล่ะ
อ้าว แล้วพ่อเอาเงินที่ไหนซื้อให้อะคะ
ก็หลังจากที่พ่อเอาเงินคืนเจ้าของเขาเนี่ยเขาก็ตอบแทนพ่อด้วยการให้เงินพ่อมาแล้วพ่อก็เอาเงินไปซื้อ iPad มาให้หนูนี่แหละ
โห คุณน้าเขาใจดีนะพ่อเนาะ
เห็นไหมลูกพ่อเคยบอกว่าไงว่าความดีและความซื่อสัตย์ที่เราทำเนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญนะลูกเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอย่าคิดร้ายกับใครแล้วก็อย่าทำให้คนอื่นเดือดร้อนแล้วสิ่งดีๆเนี่ยมันก็จะเข้ามาหาตัวเราเองลูก
เข้าใจแล้วค่ะพ่อ
ดีใจไหม
ดีใจค่ะ
ทีนี้จะได้มีเรียนหนังสือแล้วเนาะ
อืม
ชิดลมทีวี เรื่องราวดีๆ สะท้อนสังคมไทย ฝากติดตามกันด้วยนะคะ